สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel KTC Gamer มีจุดนะครับทุกคนครับในคลิปนี้นะฮะเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่จะได้รับของถาวรฟรีๆนะครับเดี๋ยวอยากรู้แล้วนะว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ถ้าดูจบแล้วเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บวกหนึ่งมาใต้คลิปเลยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอัปเดตแล้วก็ข่าวสารกิจกรรมสอนรับของฟรีอะไรบ้างนะครับไปกันเลยครับผมกิจกรรมใหม่นะครับผมนักสำรวจชายนะครับมาแล้วนะครับวันที่ 16 มีนาคมนะ กิจกรรมตัวนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะมาสุ่มเป็นเจ้าของก็มาเป็นเจ้าของได้เลยนะที่ตู้วงล้อลัคกี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ สำหรับชุดผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้นะผมว่ามันก็เท่ดีนะครับชุดผู้ชายนะผมว่าผมชอบเล่นชุดผู้ชายมากกว่าชุดผู้หญิงนะ สำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มนะครับก็สามารถสุ่มได้ตั้งแต่วันที่ 16 นะครับมีระยะเวลาการสุ่มก็ประมาณ 6-7 วันนะครับ 1 อาทิตย์นั่นแหละนะครับ สามารถมาสุ่มได้นะที่ตู้ลัคกี้นะครับ ของรางวัลก็จะมีตามนี้นะครับวิธีการสุ่มก็คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะ ก็แค่เลือกของ2ชิ้นที่ไม่ต้องการออกไปนะครับแล้วก็สามารถเริ่มสุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะสุ่มอยู่นะใครจะมาดูผมสุ่มก็ได้นะครับผม stream อยู่ที่เพจ KTC Gamer มีจุดนะครับค้นหาใน Facebook เลยนะค้นหาว่า KTC Gamer มีจุดก็จะเจอเลยนะครับอ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะของฟรีนะครับอย่าลืมมารับด้วย ของฟรีก็จะมีพวกบัตร EVO นะครับ แล้วก็บัตรสุ่มต่างๆนะจะมี Diamond Royal Weapon Royal แล้วก็ Gold Royal นะครับ แจกฟรีนะครับแล้วก็มีอันนี้ล็อกอิน7วันด้วยนะครับผมลืมรับ <laughs> เล่นแต่เกมยังไม่ได้รับของอะไรเลยนะครับเดี๋ยวรับก่อนแล้วกัน โอ้อันนี้แรด้วยเหรอเนี่ยเสื้อยืดซูเปอร์สตาร์นะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะ เฮ้ยแล้วก็อันนี้ด้วย ระเบิดนะครับซูเปอร์สตาร์ท้าดวล เอา รับก่อนรูปโปรไฟล์นะครับโอ้ยเท่มาก นี่ระเบิดซูเปอร์สตาร์ได้แล้ว อะไรอีกอะอ๋ออันนี้ด้วยรับก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรเปิดขายด้วยนะในร้านค้าทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูมันจะเป็นตัวละครนะครับเอ้ยไงตัวละครคลาโนนะครับเปิดขายแล้วนะครับนี่นะคริสเตโนเอ้ยไม่ใช่ CR7 หรือว่าโครโนนั่นแหละนะครับนี่นะ ราคา 1499 นะครับสำหรับใครอยากมาสุ่มก็มาสุ่มได้เลยนะ เอ้ยไม่ใช่โทษทีสำหรับใครอยากมาซื้อนะฮะก็มาซื้อได้นะครับ มาสุ่มเลยล่ะนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากสุ่มนะก็มาซื้อได้ในราคา 1499 นะครับเป็นแพ็คของโครโนครบเซตเลยนะฮะโอเคครับผมมาดูกิจกรรมต่อมานะครับผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อินเดียนะครับอันนี้พูดไว้ก่อนเลยนะสำหรับใครอยากเล่นนะครับมาได้ที่เซิร์ฟเวอร์อินเดียนะครับก็ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับทุกคนจำสงครามสีที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วได้ไหมอ่ะตอนนี้มันอีเวนต์มันเริ่มแล้วนะครับในวันที่15เนาะ ก็จะมีอีเวนต์อยู่ด้วยกันประมาณ2ตัวนะครับส่วนอีก2อันเนี่ยยังไม่เปิดนะครับ เอาละตัวแรกที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับด้านล่างมุมซ้ายมือนะครับเขียนว่า Global Demonate Progress นะครับแปลว่า อะไรไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆได้คือถ้าเกิดว่าไอ้หลอดด้านล่างซ้ายมือตรงเนี้ย ถ้ามันเต็มนะครับเราจะได้บัตรสร้างห้องฟรีๆ1ใบ นะครับแต่ว่าใช้ได้แค่เซิร์ฟเวอร์อินเดียเท่านั้นนะครับย้ำนะว่าถ้าหลอดด้านล่างฝั่งซ้ายมือมันเต็มนะครับ ก็จะได้รับบัตรสร้างห้อง1ใบ นะครับรับฟรีไปเลย แล้วก็ ต่อมานะฮะ เป็นอีเวนต์ จะมีอยู่1ตัวนะครับก็คือ Fight for Color นะครับสู้เพื่อนำสีกลับมานะครับในนี้เนี่ยจะมีสีอยู่ด้วยกันประมาณ5สีนะครับจะมี Red ก็คือแดงนะครับ Yellow ก็คือเหลือง Rainbow ก็คือสีรุ้ง Blue นะครับก็คือสีฟ้า <laughs> ฟ้าหรือน้ำเงินวะนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ Green นะครับผมเป็นสีเขียวนะ เอาละทีนี้ผมจะมารีวิวแต่ละกิจกรรมนะครับแต่ละสีแต่ละสีเนี่ยมันมีของรางวัลแจกด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่สีด้านบนก่อนแล้วกันนะครับสี red นะสมมุติว่า เราเข้าร่วมกับสี red นะครับ ถ้าเข้าร่วมกับสี red ก็คือสีแดงด้านบนนะเราจะได้ของรางวัลนะครับ มันจะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายให้เราทำนะสำหรับใครที่อยากจะได้นะก็สามารถมาเข้าร่วมได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเราสามารถเข้าร่วมได้กี่สีนะ แต่ก็เดี๋ยวมารีวิวแต่ละสีแต่ละสีแล้วกันนะครับลองเลือกไปกันดูเผื่อใครอยากได้นะเอาละเริ่มต้นกันที่สีแดงนะครับด้านบนนะ red นะครับหรือว่าแดงนะสำหรับใครที่เข้าร่วมสีแดงนะครับผมจะมีภารกิจให้เราทำอยู่ประมาณ5ภารกิจนะครับ5ภารกิจตัวนี้ก็น่าจะ ง่ายๆนะครับก็คือ1เล่นในโหมดแรงนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนนะ แล้วก็จะมี ภารกิจที่3เป็นเล่นในโหมด CS Con แล้วก็เล่นในโหมด Mermuda แล้วก็เล่นในโหมดแรงอะไรเงี้ยนะครับเป็นภารกิจง่ายๆให้เราไปทำนะครับ สำหรับใครที่อยากจะทำเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับสีแดงนะใครอยากไปร่วมก็สามารถมาร่วมได้นะครับ มีภารกิจแล้วก็แจกของรางวัลด้วยนะครับทำเสร็จก็รับไปเลยนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่ามันต้องทำหลายๆรอบเลยนะมันจะมี status เห็นไหมคำว่า status อยู่ด้านล่างของรางวัลนะเห็นไหมจะมี 0/3 เห็นปะ ก็ทำให้เสร็จนะครับพอเราเสร็จครบเราก็จะได้เป็นบัตรตัวละครเลเวล8นะครับเป็นสีทองเลยนะ ได้ถาวรฟรีๆ1ชิ้น เลยนะฮะ ง่ายๆเลยคือทำภารกิจให้ครบอันนี้คือช่วยเหลือเพื่อนนะครับ5ครั้งในโหมดทีมนะ ต่อไปก็เป็นสี blue นะครับสี blue นี่ก็คือจะง่ายๆหน่อยนะครับลงเล่นในโหมด rank ช่วยเหลือเพื่อน2ครั้งนะครับสังหารผู้เล่น3คนนะครับ3คนถูกแล้วแล้วก็อันนี้นะครับเดินทาง 5,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับสุดท้ายเป็นของสี blue นะจะได้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับก็คือเล่นกับเพื่อน1เกมนะครับเอ้ยไม่ใช่ลงมาเล่นกับเพื่อน2เกมนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นสี green นะครับ สี green ก็ง่ายๆนะครับมันกันเนี่ยภารกิจมันน่าจะเหมือนกันนะครับทุกคนก็ลองศึกษาแล้วก็ลองอ่านดูนะ ส่วน status มันให้ทำก็คือก็ต้องทำตาม status อ่ะมันมี 0/2 0/3 ทุกคนก็ เล่นสัก2ครั้ง3ครั้งอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะกิจกรรมนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อินเดียนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชื่นชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับคลิปนี้นะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปหน้าจะเป็นกิจกรรมหรือว่าสอนรับของฟรีอะไรเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ